นะครับงั้นเราจะมาเริ่มทางด้านของวงแรกกันเลยดีกว่า
ค่ะ
นะครับผมกำลำดับแรกนะครับผม My Family ครับเด็กชายสุภโชคกองร้อยอยู่
เด็กหญิงกวิศรากลิ่นหนูค่ะ
เด็กชายสุภกรกองร้อยอยู่
และเด็กชายทินภัทรกับปะหะค่ะ
ครับผมและเด็กชายศศิษย์รูปวิเชตนะครับผมเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องๆด้วยครับ